สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำวุ้นกะทิมะพร้าวน้ำหอมนะคะ น้ำที่เห็นนี่คือน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ยายก็จะกรองแล้วก็เทใส่หม้อไว้ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ ใช้มะพร้าวขูดหนึ่งกิโลสองขีดนะคะ แล้วคั้นให้ได้น้ำเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเท อันนี้ยายให้ที่ร้านขายมะพร้าวคั้นให้นะคะ ก็จะนำมาเทใส่หม้อเลย ส่วนที่เป็นน้ำทั้งหมด เจ็ดกิโลครึ่งนะคะ ถ้ากะทิกับน้ำมะพร้าวไม่พอ เราก็เติมน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เติมลงไปเลยให้ได้เจ็ดกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว หนึ่งกิโลครึ่ง สูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะคะ ยายขายอยู่ค่ะ แล้วก็เกลือ สามช้อนชาหรือประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ยายจะใช้วิธีนี้ละลายแป้งข้าวเจ้านะคะ นี่เป็นเทคนิคค่ะ จะได้ไม่ต้องคนจนแป้งละลายนะคะ มันช้าค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะ ง่ายค่ะ นี่นะคะ แป๊บเดียวแป้งก็ลงไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้นที่ยายใช้ ยายใช้ยี่ห้อนี้นะคะ น้ำหนัก ห้าสิบ กรัม กับ ยี่สิบห้า กรัม หนึ่งห่อใหญ่กับ หนึ่งห่อเล็กนะคะ รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบห้า กรัม ยายก็จะใช้วิธีโรยแบบนี้ก่อนค่ะ โรยให้หมดเลย เพื่อให้ผงวุ้นเรา นะชุ่มน้ำนะคะ นี่โรยแบบนี้เลย แล้วก็รอค่ะ รอให้ผงวุ้นนี่อมน้ำเข้าไปจนแบบอย่างนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย เมื่อใกล้หมดแล้วเหลือแค่นิดเดียวไม่เป็นไรค่ะ ใช้วิธีตักแบบนี้นะคะ ค่อยๆลดไป เป็นวิธีที่ยายทำตลอดค่ะ เดี๋ยวยายจะบอกทีหลังนะคะว่าทำสูตรนี้ได้กี่กล่อง หม้อที่ยายใช้ ยายใช้หม้อเบอร์สามสิบสองนะคะ คนให้ผงวุ้นกระจายทั่วแล้วพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวน้ำหอมอ่อนที่ยายใช้ ยายใช้ ห้า ลูกนะคะ แล้วก็จะตักเอาแต่เนื้อแบบนี้ อย่าให้ติดเปลือกกะลานะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้ติด สีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเวลาต้มไปแล้ว มันจะทำให้เป็นสีดำค่ะ ค่อยๆตักเอาแต่เนื้อนะคะ ถ้าติดไปเราก็ใช้มีดปาดออกได้ค่ะ นี่อ่อนๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เมื่อเราทำเสร็จแล้วมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ มะพร้าวอ่อนเราเสร็จแล้ว เราก็นำ หม้อ วุ้นของเราตั้งไฟนะคะ นำไปตั้งไฟ คนจนกว่าจะเดือดนะคะ ห้ามปล่อยมือเด็ดขาด เพราะตอนนี้จะทำให้ ผงเออผงวุ้นของเราเนี่ยติดก้นหม้อได้ เมื่อเดือดนะคะ นี่ค่ะ เดือดครั้งที่หนึ่ง นี่เดือดครั้งที่หนึ่งนะคะ ยายก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้มะพร้าวกระจายทั่ว ตอนนี้ไม่ต้องคนก็ได้ ไม่ต้องคนก็ได้นะคะ ปล่อยเลยค่ะ พอเราคนมะพร้าวกระจายทั่วแล้วนะ เราก็ปล่อย ปล่อยให้เขาเดือด นี่นะคะ เริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวรอให้เดือดมากกว่านี้อีกสักนิดนึง เนี่ยเดือดมากขนาดนี้แล้วนะคะ ยายก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เมื่อปิดแก๊สเสร็จแล้ว ยายก็จะยกหม้อลงนะคะ ไปหล่อเย็นค่ะ ยายก็จะเอาน้ำใส่กระมังไว้ แล้วก็ยกหม้อวุ้นของเราลงไปแช่เลยนะคะ เพื่อที่ทำให้วุ้นเย็นเร็วค่ะ อุณหภูมิที่ใส่ในกล่องได้คือประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด นะคะ ถ้าไม่มีที่วัดก็ลองตักใส่กล่องดูค่ะ ถ้ากล่องไม่หดไม่เบี้ยวไม่อะไรก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะตักใส่กล่องแบบนี้นะคะ กล่องที่ยายใช้ ศูนย์ สอง เอส นะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม น้อยๆ น่ารักค่ะ ยายขายกล่องละสิบบาทนะคะ นี่แบบนี้เลย ทำเสร็จออกมาแล้วทั้งหมดได้หกสิบกล่องนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ